มันหนูพาไปไหนจังอู้อ่ะ
ได้
มัน พับไปไหนอ่ะ
เขา หัวพักรู้แล้วพักก่อนมึง ขึ้น
เอาไปค่ายเหรอ
ฮะ
เอาไปค่ายวะเอาไปไหนอ่ะ
เฮ้ย
พา
ไม่รู้
เอาไม่รู้เห็นนางพับอยู่
โอ้ไม่ไอ้นี่สำนักงานที่วัดแต่ว่าให้เลือกพักกันเรื่องเรื่องออกกันว่าไหนจ้า เราจะเอาไปขายเราทำไม
เอาไปขายหรือเอาไปไหนอ่ะ
เราไม่รู้จักเลยไม่รู้จัก โอ้
อย่าลงไปฝนตก
ฉันก็ไม่อยากลงแต่ คนมาถึงดา
ฝนตกลงไม่ได้
หลังอกอก หา ถึง ลงอะไร ของฉันของ อ่า กูเกือบของฉัน ไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้ฉันขายไอ้ฉัน
อย่าลงไป
ไม่นี่คือตรงไหน
ไม่ต้องไม่ต้องลงไปเกือกไว้ตรงนั้นแหละ
เอาไว้ตรงไหน
ไม่ต้องฉลาดนะ ฉลาดจริง เหลี่ยมจัดว่ะ ดับฟ้าไปตา
เอาเอา
เที่ยวแล้วเที่ยวแล้ว มาเร็วฝนตก ฝนตกขึ้นมาเร็ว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  ฮึบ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  แข็งแรงแข็งแรง เดินเป็นกิโลได้ สิบล้อเพอย่าเดี๋ยวออกไปแรง หวานฮักพอดี แกเป็นมะ เฉียงละ
นั่นนะ เกิด กามเขาเลย หมดใน เก่งมันถามเอพี่ชายหาไอ ฐานของคือหมด
กินแต่นมมัน
แกบอก
ยูโรมันกินแต่นวลดี
แกบอกบ้านใครฮะ บอกบ้านฉัน แม่คนก็ เขา บอกกันไป บอกตรงนี้ ไอ้ตรงนั้นเดินมา
ชี้กันมาชี้กัน
ไอ้สีของเสีย
อ๋อ
เอา
เขาซื้อเครื่องแกงทุกวันนั้นเขาไม่ทิม
เอา
ขี้กรานทิม
กินหน่วยจางวันนี้
เอาร้อยจริงเอออ้อยอย่าฝีมือดีคัดแล้ว
เอาเปล่า
นั่นทิมอะไรกินหมากเออ กินหมาก
ถึงมากับคำ
พลูเมีย
อืม
พลู
กินแล้วใส่ตัวนี้
แสงทองแดงหล่นเต็มพลุกพลุก
เข้า ไม่มียังเก่านี้ถึงขนใบโบ
ไม่ซัดยนกันเนอะไม่ซัดยนกันเนอะตอนนี้
ยุ่งยาก ส่วนมันวนกันเนี่ย ป้าหูบ้าน
มากี่พลัดมาเนี่ย
นะคะ
ออกเม็ดเดียวกินปื้อ